ส่องความหล่อฉบับตัวพ่อ แจ็คสันหวัง สาดออร่ากลางพรมแดง Met Gala เหล่าเซเลบคนดัง ซุปตาร์ทั่วโลก ตบเท้าร่วมงาน Met Gala 2023 กันอย่างคึกคัก ซึ่งปีนี้มาในธีม Karl Lagerfeld A Line of Beauty หลายคนจัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เพื่อให้เป็นตำนานจดจำ และเป็นกระแสฮือฮาถูกพูดถึง และงานนี้หนึ่งซุปตาร์ดังที่ตบเท้าร่วมงาน นั่นก็คือแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสัน GOT7 ซึ่งเข้ามาในลุค All Black เฉิดฉายบนพรมแดงของงาน Met Gala 2023 พร้อมสวมสูทสีดำของหลุยส์วิกตอง นาฬิกาเครื่องประดับคาเทีย แว่นกันแดดและถุงมือสีดำ สไตล์คาร์ล ยิ่งดูยิ่งมีระดับไปอีก จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ